สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายตื่นเช้ามาแล้วนะคะทุกคนค่ะก็จะมาเล่าความฝันให้ทุกคนฟังค่ะแม่ เมื่อคืนนี้ก็ฝันดีมากฝันว่าได้ไปไหว้องค์ปู่พญานาคแม่เมื่อคืนนี่ค่ะ ฝันดี คิดว่าบ่น่าพลาดพี่น้องป้องป่ายแป๊บหนึ่งเด้อ อีหลีไหว้พระเสร็จแล้วก็มานั่งเนี่ย ทำคลิปให้ทุกคนแล้วก็พูดคุยกับทุกคนทุกเช้าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าปูนาไม่ได้ไลฟ์สดปูนาก็จะทำคลิปพูดคุยทุกเช้าก็เข้ามาดูกันก็แล้วกันวันนี้แต่งตัวสวยไหมคะวันนี้จะไปหาลูกค้ากับแม่แต่ก็ต้องทำคลิปแบบพูดคุยกับทุกคนก่อนเพราะว่าช่วงนี้ก็ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาไลฟ์แบบยาวๆค่ะทุกคนค่ะก็จะพยายามทำคลิปเพื่อไม่ให้แบบ ขาดการเคลื่อนไหวนะ แต่เมื่อคืนนี้ปูนาฝันดีมากฝันว่าไปไหว้ปู่แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ คือ ถ้าทุกครั้งอ่ะ ที่ปูนาฝันนะ เกี่ยวกับการทำบุญ มันสิบรุษแม่ เรื่อง มันจะไม่ค่อยหลุด ก็ ปูนาก็จะมาทุกเช้า ที่เก่าเวลาเดิมแล้วก็ พูดคุย การเคลื่อนไหว นั่งเมาส์มอยกับทุกคนไปอันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศหน้าโรงงานค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้ออกไปข้างนอกก็ทำคลิปก่อนพูดคุยกับ FC ก่อน เล่าความฝันสู่พี่น้องฟังก่อน ให้ชมปู่ย่าอยู่ข้างหลังแบบสวยงามสวยงามค่ะแม่ จากเมื่อก่อนจะเล่าที่มาที่ไปให้ฟังนะ เมื่อก่อนอ่ะ จะมีแต่องค์ปู่องค์ย่าที่อยู่ข้างบน แล้วทีเนี้ยเราก็ไปเพิ่มมาพอเรามีโชคมีลาภเราก็ไปเพิ่ม องค์ปู่ย่า ที่เป็นสีขาวกับสีเขียวเข้ามา แต่รอบนี้บอกเลยว่า ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่า ไม่น่าจะหลุดหรอกทุกคน ใครที่ดูปูนาไลฟ์ ใครที่ดูคลิปปูนานะ ปูนา จะย้ำกับทุกคนเลยว่า ปูนาจะย้ำกับทุกคนเลยว่า กำก้าวให้แน่นๆกำก้าวให้อยู่หมัด จริงๆ คือแล้วตอนนี้นะ FC คนที่มีปัญหา คนที่เดือดร้อน ทักมาที่จะให้ปูดูดวงให้ สิ่งที่เขามีปัญหา สิ่งที่เขาเจอเขาจะผ่านได้ไหมเดี๋ยวปูนาก็จะทักไปแล้วก็จะดูให้เขาเพราะว่า ด้วยความสงสาร เราไม่ได้ดูแบบว่า ดูเป็นธุรกิจดูต้องอะไรแบบ คือมันด้วยความสงสารทุกคน แต่ดูนะ ถ้ามันไม่มีค่าครูอ่ะปูนาจะปวดหัว แต่ปูนาไม่เป็นไรแต่ปูเอาเงินของปูจ่ายค่าครูเองแล้วก็จะดูให้เขาเพราะว่าสงสาร ฉัน เพราะว่าลองดูหลายทีแล้ว ถ้าทำแล้วไม่มีค่าครูปวดหัวแม่ไม่ไหวค่ะ แซ่บหลายแม่ ติดปากติดตาเอามาคุยกัน ข้าวนี่จับให้แน่น ได้ยินบ่ ต่อไปทุกคนก็จะเห็นปูนามานั่งพูดคุยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประจำวัน เล่าความฝันสู่น้องฟังเนี่ย ในมุมนี้ เพื่อที่แบบ ไม่ให้แบบ ว่ายหายจากหน้าจอแม่ ก้าวนี่กำให้แน่นๆ กำข้อให้แน่นๆอย่าให้รุดเข้าใจบ่ แต่คิดว่าองค์ปู่องค์ย่าน่าจะ ประทานพรให้ลูกหลานแหละ เดี๋ยวคืนมาหอนมาฟังกันนะ คืนมาหอนนะ คืนวันอาทิตย์นะให้เข้ามาฟัง ปูจะพูดเลย แล้วปูจะปล่อยแบบ ใครที่เชื่อใครที่ศรัทธาก็เอาไปเลย ลูกหลานปู่ทุกคน จะปล่อยแบบเน้นๆให้เลย อ๋อคือติดแอวปะเนี่ย คือปูนาจะเน้นๆให้เลยแต่ปูนาย้ำทุกคนเลยว่าก้าวเนี่ยกำให้แน่นๆอย่าปล่อย จำไว้เข้าใจไหมคะ ท่องให้ขึ้นใจเลย ทำไมถึงมาพูดมาคุยอยู่หน้าปู่องค์ปู่เพราะว่าอยากให้ทุกคนเห็น แล้วก็อยากให้ทุกคนเห็นภาพด้านหลัง ถึงการเปลี่ยนแปลงในแต่ละรอบแต่ละรอบแม่เมื่อก่อนต้นไม้ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะแม่ เมื่อก่อนต้นไม้ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะคะแม่ขาก็เพิ่มเข้ามาค่ะตอนนี้เริ่มจะเป็นป่าดงดิบแล้วค่ะแม่ขาร่มรื่นแม่อ่ะจริงๆคือปูนาผ่านไปปูนาเห็นต้นไม้ไหนสวยๆ ปูนาก็แวะแล้วปูนาก็มาเห็นไหมจนเขียวร่มรื่นแล้วแม่จนเป็นสวนแบบคือมันก็เป็นบรรยากาศที่แบบว่า เวลาเครียดเวลาเรามานั่งตรงนี้จะแบบมีความแบบสงบเวลาปูเครียดเวลาปูแบบทุกข์ใจเดือดร้อนใจปูจะมานั่งอยู่ตรงนี้อย่างวันเนี้ยที่ปูนั่งทำคลิปเนี่ย คือปูทำแล้วปูสบายใจปูทำแล้วปูรู้สึกว่าปูร่มรื่นทุกคนเข้าใจไหม แล้วเราก็ชอบมาก คือเริ่มทำเมื่อวานนี้วันนี้ก็มานั่งอีกลองดูว่าจะเป็นคือปูจะ ตื่นเช้ามา ก่อนจะไปไหนมาไหนปูจะทำคลิปพูดคุยทักทายกับ FC ก่อนเล่าเหตุการณ์ความฝันก่อน แต่ฝันเมื่อคืนเนี่ยปูฝันไปไหว้ปู่กับไหว้ย่า ฝันดีแม่ มาในนิมิตถามว่าปูละเป็นร่างทรงไหมปูบอกทุกคนเลยนะปูไม่ได้บอกให้ทุกคนงมงายนะอันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลถ้าใครที่นับถือ หรือว่าใครที่ศรัทธา ปูไม่ใช่ร่างทรงเด้อบ่แม่นว่าสิมานั่งอยู่ซื่อๆหรอ จะได้บ่แม่น ปูไม่ใช่ร่างทรงแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่สัมผัสเราทำดีเราสัมผัสเราตั้งจิตอธิษฐานแล้วเราขอแล้วสิ่งที่เราทำให้เราเชื่อและศรัทธาคือมันเป็นสิ่งที่เราแบบ เราขอแล้วเราปฏิบัติแล้วเราได้ มันก็เลยเกิดความเชื่อความศรัทธาของเราอันนี้บ่แม่นว่าร่างทรง ไม่ใช่ร่างทรงแล้วก็ไม่ใช่แบบว่า ไอ้ ต้องมาเข้าต้องมาหันมาหนีบ่แม่นเด้อแม่เด้อสิไปเฮ็ดผ้าลอยคืองูบ่แม่นทุกสิ่งทุกอย่างน่ะคือมาในความฝัน แล้วก็มากับสิ่งที่เราแบบตั้งใจตั้งจิตอธิษฐาน แล้วเราประสบผลสำเร็จเราได้เราขอเกี่ยวกับงานเราก็ได้งานเราขอเกี่ยวกับเงินเราก็ได้เงินเราขอเกี่ยวกับโชคลาภเราก็ได้เราก็เลยเชื่อแล้วเราก็ปฏิบัติแล้วเราก็ทำดีมาเรื่อยๆเข้าใจบ่เจ้านายผู้ละคนก็สิว่าอ้ายเป็นลายแล้วมันเป็นลายแล้วบ่แม่นเด้อ ฉันบ่แม่นร่างทรง ฉันบ่แม่นมาละสักแงแงแงมันบ่แม่น ที่สิ่งที่ฉันสัมผัสด้วยความดีแล้วจิตตั้งจิตอธิษฐานแล้วขอแล้วได้เข้าใจไหมคะมันบ่แม่นว่าแบบสิมาเข้าร่างทรงร่างทรงสิมาหันยาเนี่ยอย่ามาคิดปูนาเพราะปูนาไม่ใช่ร่างทรงและปูนาไม่ได้ว่าแบบอุ๊ย นั่นได้นี่ได้ไม่ใช่คือทุกอย่างเข้ามาในความฝันแล้วก็จิตใจทำดีคิดดีแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานกับปู่กับย่า แล้วการที่มาเข้าในความฝันเนี่ยอุ้ยเห็นเป็นตัวลอยมาเลยเหรอก็ไม่ใช่ คือบางทีจะมาในชุดในร่างของผู้ชายใส่ชุดขาวผู้หญิงแก่ใส่ชุดขาวอะไรเงี้ยประมาณนี้คือเขาจะมาในลักษณะแบบนี้เข้าใจบอกปู่กับย่าน่ะ บ่แม่นบักซิมาแบบฮันนี่มันไม่ใช่นะคะเพราะว่าปูนาน่ะเคยสัมผัสแล้วก็เจอแล้วคือซึ่งเป็นผู้ชายแปลกหน้าเนาะเข้าความฝันแล้วใส่ชุดขาวคือรอบนั้นน่ะปูนาเองก็มีโชคลาภน่ะถูก 1,000 บาทเพราะว่าในความฝันนะเขาถามนะเขาเรียกเอากับปูน่ะพันเท่าไหร่ไม่รู้ปูเราบอกปูมีอยู่แค่1,000 เดียวเขา1,000ก็1,000ก็เลยถูก1,000แม่ ก็เลยว่าเห็นบอก มันเป็นจริงๆนะคะทุกคนค่ะความเชื่อและความศรัทธาแต่รอบนี้ปูนาก็จะบอกทุกคนเลยนะว่าก้าวนี่กำให้แน่นๆ เดี๋ยวจะยังไงเดี๋ยวจะมาขยี้แต่เมื่อคืนนี้คือฝันดีมากได้ฝันไปไหว้ปู่กับย่านะคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ปูนาก็ไม่มีอะไรมากก็ทักทายกับ FC รอบเช้าเพียงเท่านี้นะคะทุกคนค่ะก็ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วย ใครที่มีความเชื่อความศรัทธาทางด้านองค์ปู่พญานาคและแม่ย่าพญานาคก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ มีอะไรแล้วปูนาจะมาอัปเดต เล่าข่าวสารให้ทุกคนฟัง แล้วก็จะมาแบ่งปันโชคลาภให้กับทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ